ว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องของการว่าจ้างงานกับพี่มี่ค่ะเป็นการเหมือนอะสมมุติว่าแบมเป็นนายหน้าแล้วบอกว่าพี่มี่
อืม อา
มาเป็นแอดมินเบื้องหลังให้หน่อยในการที่จะขายหารายได้เสริมผ่านนี้ได้เงินดีมากเลยนะ
อา โอ้ ถ้าคำว่าได้เงินดีใครก็อยากไป
อ่าแต่ว่าอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งหลงเชื่อเพราะว่าตอนนี้คือทางตำรวจสอบสวนกลางค่ะออกมาเตือนประชาชนในเรื่องของการหารายได้เสริมระวังมิจฉาชีพค่ะกับการแฝงตัวมากับโพสต์รับสมัครงานออนไลน์อ้างเป็นงานแอดมินตอบแชทหลังบ้านทำง่ายๆแต่รายได้ดีมากๆค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องนี้นะคะเป็นกลลวงอีกหนึ่งรูปแบบของมิจฉาชีพออนไลน์ค่ะที่ทางตำรวจสอบสวนกลางได้มีการโพสต์นะคะลง เฟซบุ๊ก ตำรวจสอบสวนกลางเพื่อที่จะมาเตือนประชาชนนี่แหละว่าการโพสต์รับสมัครงานออนไลน์แต่กลายเป็นมิจฉาชีพโดยแนะให้เช็คสัญญาณอันตรายที่ควรระวังนะคะมีอะไรกันบ้างอย่างแรกคือการโพสต์ประกาศรับสมัครงานที่มีลักษณะเกินจริงเช่นสมัครงานได้ง่ายนะคะพอทำแล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลย
อืม
รายได้ก็ดีรายได้ก็สูงอันนี้ต้องให้เอะไปแล้วหนึ่งเอะนะคะต่อมาคือการเชิญชวนให้คุยนอกแพลตฟอร์มนอกแพลตฟอร์มยังไงคือการอาจจะเป็นการแบบคุยผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็เป็นข้อความบางทีเราก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่อย่างไร
ค่ะ อืม บางทีอาจจะสร้างให้เราไปคุยต่อในกลุ่ม LINE ทั้งที่เป็นเพจอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ทำไมไม่คุยกันต่อในเพจ
อ่า
แต่ก็แบบว่า อ้าว ไปเข้ากลุ่มนี้นะ แล้วก็ในกลุ่มนั้นอาจจะมีหน้ามงหน้าม้าเข้ามา
ใช่ค่ะ ถูกต้องต่อมาคือมีภารกิจให้ทำเช่นให้เปิดบัญชีแพลตฟอร์มออนไลน์โดยผูกบัญชีด้วยข้อมูลของผู้อื่นนะ
อืม อา นี่ไง
ไม่ใช่แล้วนะอันนี้แปลกๆแล้วต่อมาก็คือมีข้อมูลเชิญชวนให้กู้ยืมเงินอ้างกู้ง่ายได้เงินไวต่อมาคือการเร่งรัดให้โอนเงินหรืออ้างให้ทำตามขั้นตอนต่างๆนะคะตรงนี้โอ้โหแต่ก่อนนะก็มีเหมือนกันนะมาจ้างให้ทำงาน่โดยการว่าจ่ายเงินก่อนสี่อาลงเงินห้าร้อยก่อนเป็นค่าสมัครอย่างเงี้ยอืมต้องระวังนะคะถ้าพบสัญญาณเหล่านี้ให้ระวังเลยค่ะให้หยุดต่อทันทีแล้วก็ถ้าหากท่านไหนที่ได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงให้รีบโทรแจ้งสายด่วน
ค่ะ ใช จ้าง อืม ค่ะ
เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านโดยเร็วแจ้งเร็วระงับเหตุได้เร็วมีโอกาสได้เงินคืนแต่ทางที่ดีค่ะอย่าไปตกหลุมพรางง่ายๆเลยอย่าเป็นเหยื่อให้กับมิจฉาชีพนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆจากทางตำรวจสอบสวนกลางนั่นเองค่ะ
ค่ะ คือทุกวันนี้มันใช้คำพูดที่บางทีมันดูเป็นทางการมันน่าเชื่อถือ
มันอืมมันคล้อยตามง่าย
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกพอเขาดึงเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มแบบอย่าง
ค่ะ
Open Chat หรือว่ากลุ่ม LINE ที่สร้างขึ้นก็จะเหมือนมีหน้าม้าว่า
อืม
อุ๊ย นี่เราได้จริงนะ เคยได้นะ คือเป็นมุกเก่าๆที่เขาเอามาเติมมาเสริมมาแต่ง แล้วก็นี่แหละใช้คำว่าอยากหางานทำมีอาชีพเสริม
ค่ะ อืม
และที่สำคัญรายได้ดีจุดนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
อืม เราอยากลองบ้างแต่นี่แหละ
ใช่อยากเข้าไปบ้าง
มิจฉาชีพเขาลูบปากแล้วนะ โอ้โห หวานหมูเลยนะคะ
อืม หวานหมูค่ะ
อ่ะนี่ก็ป้องปากเราเอามาเตือนในช่วงแรกนี้